พอแล้วครับผมให้อภัยแล้ว
ผมให้อภัย
เคยไปบวชมาหรือเปล่า
พี่บอกหมอเลยว่าพี่อยู่
หมอจริงด้วย
ว่าล่าง
สาธุ
แล้วพี่คนนี้
ก่อนไปขออีกสักที เอ๊ะ
ให้พี่ชายไปส่งเลย
อะไรนะบัง
น่าจะที่ผมไม่ได้ครับนะ
โอเคเราไปทำความรู้จักแก๊งเขาไหมบัง
อะไรเพื่อนไหมเพื่อนน้าไง
เชิญ
พี่
คุณแพร
ไปทำความรู้จักกับแก๊ง
เออ
ได้ค่ะรบกวนได้ค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับเอ้ยเจอแลนน้ำตาลเว้ยบัง
ไม่พี่รถใครมาล็อกอ่ะ
อย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับรถคันนี้มันช้านิดนึง สวัสดีครับอยากกินไอติมเหรอ อยากกินไอติมงั้นเหรอพวกแกน่ะฮะนางคนดู ว่าแต่ผมเพิ่งเข้าประเทศมาผมไม่รู้ว่าแลนน้ำตาลอยู่ตรงไหนครับ
ค่ะ
ชอบแกล้งคนว่ะไอ้เหี้ยมันฮาดิ
ตอนนี้น้องๆได้อยู่ไหม น่าจะมากันอยู่สิ โห
ลูกอยู่ปะนี่
คุณยืนอยู่ตรงไหนประจำอ่ะ
ยืนอยู่ฝั่งขวาค่ะ
ขวานี้เหรอ
ซ้ายเป็นของแลมเพจใช่
อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ซ้าย
คุณยืนอยู่ตรงนี้เลยเหรอ
มันคือใต้ต้นไม้ ที่อยู่ติดกับหลังคาค่ะ
อ๋อข้างหลังนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หนู
อ๋อเออดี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 
ไม่ไหนอ่ะ อ๋อใช่ค่ะใช่ป่ะ
แก๊งคุณนะเฮ้ย จำได้ปะเนี่ย
นี่แก๊งคุณหรือเปล่าเนี่ย อะไรอีเจ๊มึงมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ครับนะ
มึงมาทำอะไรเนี่ยอีเจ๊
มาหาหลานครับหลานมาเปิดหมวก
หลานมึงอยู่แก๊งอะไร
หลานอยู่เมอร์เซเดสครับ
ตอนแรกนึกว่าซูกัส
สวัสดีค่ะ
ไอ้หนู
อ๋อใช่ค่ะ
ไอ้หนูลิซ่า อีเจมึงรู้จักทุกคนเลยนะคือบาก้าน้องผมอะ เขาจริงจังนะ
เอ๊
พี่จำหนูไม่ได้หรอแค่ไหน
โอ้โหเปลี่ยนชุดกันหมดจะจำได้ไหมล่ะ
อีเจมึงรู้จักทุกคนเกินไปแล้วนะ
ครับผมต้องหา connection ครับนะ
หา connection เหรอ
ใช่ครับ
คนนี้เขาไม่เอากูดิ
แล้วนี่ผมช่วยไม่ได้ ฟังเพลงไหมครับหลานผมร้องเพลง
สวัสดีครับ
เมืองจะดีแล้วคุณเรียกแก๊งคุณมาเลย นั่นแหละ
แป๊บนึงนะ
ได้เลย
เฮียเจ
หน้าสภาเขาจะมาตรวจความเรียบร้อยแล้วก็ บอกแนวทางแต่ละอย่างให้
เฮียบัง ไอ้บัง
ครับผมนะ
เย็ดแม่กู โอนเงิน กูโอนเงินให้เฮียบาแม่งทำแอคใหญ่เลยไอ้สัตว์ดูมันเดช็อต TikTok เลยอะมึงดูดิ เฮียเงินเขาเราเท่อะมึงดูดิ
พี่ลิซ่า
ค่ะอยู่ค่ะ
หนูจะบอกว่าหนูต้องตมแล้ว
โอเค
เจอกัน
หนูจะตอมอไปไหนอะ
พอดีต้องให้อาหารนกอะค่ะก็ไปให้อาหาร
ไปเถอะครับ ไปเถอะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วคอยดูนะสุดท้ายคนที่เป็นตำรวจอะเขาก็จะมีคนอื่น
พี่บางสวัสดีครับ
แล้วคุณก็ต้องสมซานมาหาผมอยู่ดี
นก
ตายแล้ว
เอ้ยบาร์ทำอะไรอ่ะ
มากับพี่ศิลามาทำอะไรไม่
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูได้แฟนใหม่แฟนใหม่มา
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะครับพี่ว่าอะไรนะ
แฟนใหม่ปากก้าแฟนใหม่ปากก้า
ฮะ
ชื่อลิซ่าชื่อลิซ่า
ว่าไงครับอันเพลง
ขอดาว15ดวงครับเรวัต
โทรศัพท์เหรอเอากี่เครื่อง ฮัลโหลเอากี่เครื่อง
เย็ดเอากี่เครื่องด้วยไอสัตว์บังโมบาย
อะไรนะ
พี่เดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึงไรเขียว
เฮ้ยกำลังคุยอยู่กำลังคุยอยู่
อุ้ย ชื่ออะไรครับเนี่ยพี่สาว ฮัลโหลครับพี่สาว
ค่ะ
ชื่ออะไรล่ะ
ชื่อลิซ่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอางี้
เรียมยัวครับ
เปิดหลังรถแป๊บ
พี่บ้าแล้วเพจอยู่เต็มเลย บ้า
อะไรพี่
ลิซ่าเลขอะไรครับเพื่อแบบเพื่อ
ไม่พอใจให้เขามาเปิดเลยพี่นั่นแหละ
เราทำอะไร
ใส่ power shot ที่พี่ให้มาแล้วด้วย
778ค่ะ
เพื่อโทรหาบาร์ไม่ติดครับเนี่ยเอาไปเครื่องนึงครับไปโทรหา
อ๋อปกติเขาโทรไม่ค่อยติดหรอคะ
ครับ มันมีโทรศัพท์หลายเครื่องครับไปบาร์
อ๋อ
ไม่บัตรแก๊งคนนึงครับ
เครื่องโลกหลายใบอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่มี
ใครไปไหม
มีหลายเครื่องเขาก็ปล้นมา
เลยสักคน
ใช่ป่ะ
นี่คุณว่าน้องผมงั้นเหรอ
พี่บอลน่าจะอยู่มั้งตอนแรกพี่บอลบอก
ไม่เอาหน้าพี่เขาแค่แบบว่าไม่รู้ไง
คุณด่าหนักกว่านี้สิผมชอบ
แค่แบบสงสัยว่าทำไมแบบคุณมีโทรศัพท์หลายเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเครื่องละคนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่จริงๆแล้วผมมีโทรศัพท์หลายเครื่องเพราะผมปล้นมา
อ๋อ
ใช่ผมเป็นผู้ชายสาย dark ไง
มีบอก สาย dark หรอ
พี่เอ็ด พี่เดินไปตรงกลุ่มนั้นนะบอกว่าขอแคปซูลได้ปะ
โอ้โห
เอาดิ
กลุ่มขวาเหรอ
เออข้างหน้าน่ะที่เก็บแล้วขอแคปซูลได้ปะ
คือใครวะ พี่ซีเหรอ เอาไม่ยืนเนี่ยเหรอ
เอาเดี๋ยวกูเดินไปบอกให้ไหม
ไม่เอานะพี่ยิ้มพูดเล่น
ไอ้สัตว์ได้
เอ้าพี่
นี่ไง
เบ้จ๋า
สวัสดีค่ะ
เบ้คือไอ้บาร์มันบอกว่าให้ไอเห็ดอะเดินไปตรงกลุ่มนู้นที่เบ้อยู่อะแล้วบอกว่าขอแคปซูลได้ไหม
พี่เห็ดสวัสดีครับพี่
เห็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็ด NTR เนี่ย
อ๋อ
เห็ดที่ทำตัวเลียนแบบไอ้บังอะ
พี่บังสอนเหรอ
ใช่
แบบผมครับ
แล้วเราโสดยังครับ
ไม่รู้
อันนี้น้องเหรอ
เราโสดยังครับ ใช่ครับ
ยังหนูคบกับตอสอยู่นี่ไง
ไม่ใช่หมายถึงข้างนอกอะ
อะไรหนูโสดอยู่แล้ว
อุ๊ย
ตอนนี้น่าจะยังครับ
ว้าว
ว้าวน่ารักชะมุดเลยงือ
เดินเลยอือ
งั้นอยู่เฉยๆก่อน
ชื่อมาเดียวค่ะ
ฝากไปถึงข้างนอกนะครับ
มาเดียว ทำอะไรครับเนี่ย
มาดูไงเผื่อเจอเบ้อะ
ชื่อบิงซูเหรอ
ทำไมต้องแบบชื่อบิงซู
โอ้
ป๊าหนู
ชื่ออะไร
เดี๋ยวก็แต่
ชื่ออะไร
เนี่ยกูว่าแล้วไม่เข้าหู
ชื่อไม่เข้าเบ้าไปเปลี่ยนชื่อซะ
เขาไม่ลงไปดูหรือไงวะ
ไม่นายก็อยู่นี่
ชื่อหนูมันไม่ดียังไง
หงุดหงิดกูหงุดหงิดเลยกูฟังแล้วกูหงุดหงิดเลย
พี่แทงน้องหนูทำไมอ่ะ
แม่งไปเปลี่ยนชื่อซะให้หนู
หนูเสียใจ
ทำไมอะคะ
ตีเส้นเลย
ชื่อไม่เข้าเบ้า
ยังไม่ตายมาเดี๋ยวเขาแค่สลบแล้วมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งซัว
อีกระสวดมนต์ไม่เอาเพื่อนเลย
เมื่อกี้หนูกดเรียกหมอด้วยอ่ะ
แต่คนโพสเขา
กดเรียกหมอใช่ไหม
ใช่
ทำไม
ไม่รู้ไง
ไม่อยู่
ชื่อไม่น่าฟังเลยไปเปลี่ยนชื่อเป็นขนมไทยได้ไหม
ก็เรียกหนูว่าบิงเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมีสู
โอเค
บิงบิงอ่ะ
บิงโกดีกว่าชื่อบิงโกไหม
อายุเท่าไหร่
23ครับ
23หรอ
ใช่
มีแฟนยัง
มีแล้ว
เลขอะไรอ่ะ
เลข1131
เอาไปกิน
ค่ะ
แล้วไปเปลี่ยนชื่อซะ
อุ้ย ก็ชื่อบิงไงบิงอ่ะ
เฮ้ย มีใครตายเหรอนี่
ค่ะ
ไอ้นี่สวดทำไมอ่ะ
สวดอะไรต่อนะหนูลืม หนูสวดทุกวันครับนะ
อยู่กันแค่นี้เหรอตอนเนี้ย
ผมบอกให้นะ
น่าจะใช่
ชื่อเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้คุณน่ะ
ไม่แใจว่า
ต้องเข้าตู้
มีใครอยู่บ้าง
ผมบอกให้
หรอ
ใช่
มีใครอยู่อีกบ้างอะมาเดียว
นะต้องบอกว่ามันที่มามันยังไงถ้าไม่งั้นหนูก็ไม่เข้าใจ
มันคือคำสาป
ถ้าชื่อพี่บิงซูเข้าตู้แล้วชื่อหนูน่าจะเข้าตาราง
ทำไมคำสาปต้องคำสาปว่าบิงซูเหรอ
ส่วนมากเขาจะมาประมาณตีหนึ่งอะหลัง
ฮะ
อะไร
เยอะไหมครับ
เล่าหน่อยใครก็ได้
เยอะค่ะเยอะ
มันเป็นคำสาปอ่ะ
ปกติอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
คำสาปเหรอทำไมอะคะ
ใช่
อยู่กันหลายๆคน
มันเป็นภัยคุกคามระหว่างประเทศ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากอยู่กับน้อง
บอกแค่นั้นแหละไปเปลี่ยนชื่อซะ
ค่ะ
อยากอยู่กับน้องผม2 ต่อ 2ไหม
เออ
แล้วน้องพี่มี
หนูต้องเปลี่ยนชื่อจริงๆไหมเนี่ย
คะ
ครับตอนนี้
พูดเล่นครับพูดเล่นพูดเล่น
อ๋อ
อ๋อ
พอแล้วครับ ผมให้อภัยแล้ว
ผมให้อภัย
เคยไปบวชมาหรือเปล่า
แล้ว
พี่บอกหมอเลยว่าพี่ยุ่งเลย
หมอจริงด้วย
ว่าลาง
สาธุ
แล้วพี่คนนี้ชื่ออะไร
ครับ ชื่อบาก้าครับ
แฟนของลิซ่านะ
อ๋อ เฮ้ย
อ๋อตอนนี้ผม
ลิซ่ามีแฟนแล้วทำไมไม่เคยบอก
ตอนนี้
ลิซ่าไม่มีแฟน
กำลังจีบลิซ่าอยู่ครับ
มีแต่คนมาจีบ
หนูไม่เกี่ยวนะ
อ๋อแสดงว่าที่แบบว่าบอกผมว่ามีโลกหลายใบอันนี้คือแบบว่าคุณบอกตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่
ค่ะไม่ได้บอกตัวเองค่ะลิซ่าถามผู้ชายแล้วว่าเป็นอะไรกันเขาบอกว่ายังไม่ได้เป็นแฟน
ไอ้บ้า ว่ามึงพอเหอะว่ะ
คุยกันอยู่
กูเป็นห่วงมึงนะเดี๋ยวมึงโดนแรมเพจกระทืบ
ถ้าผมบอกคนอื่นว่า คุณไม่ใช่แฟนผม แต่ผมบอกว่าคุณเป็นของผม คนอื่นจะกล้ายุ่งปะ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าวมึงแน่จริงมึงเดินไปบอกพวกแรมเพจดิใช่ป่ะบัง
ใจเย็น
ถ้ามึงพูดกับผู้หญิงแบบเนี้ยแล้วมึงไม่พูดกับผู้ชายด้วยมันไม่แฟร์นะเขาจะดูว่ามึงเป็นคนขี้โม้ใช่ไหมใช่ป่ะเหตุ
เดี๋ยวออกไปที
ถูกครับนะถูกครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะอะไร
โหใส่ผ้าอ้อมเหมือนกันด้วยเนี่ย
คุณไปกับผมไหมล่ะ
คะ
ไปกับผมไหมจะได้
แปลกๆแล้วคุณช่วยขยับถอยหลังไปหน่อยได้ไหมคะ
เอา
โอเคค่ะ
ใกล้เป็นจอเลย
ใช่ใช่ค่ะมันต่อไป
มันอยู่ท่าอะไรนะ
ฮะค่ะ
พี่เดินไปเลย
ไปไหมล่ะคุณ เลิกกราบเลิกไหว้ได้ละ
ค่ะไม่สวดมนต์กับน้องอยู่
อะระหังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา
โอ้ยหนู พอแล้ว
หนูอยากไปสวดในกุฏิไหม
เป็นคนนอบน้อม
หนูอยากไปสวดในกุฏิไหม หนูชื่ออะไรเนี่ยไอหัวทองเนี่ย หนูชื่ออะไร
มาเดล
มาเกล
มาเดล
เดล
มาเดล
มาเดือมาเดือ
อยู่แก๊งอะไร
คะอุ้มไปไหนคะ
เป็นเส้นครับ
อยากละลายไหม
ฮะ
อุ้ย
ละลายไม่ได้หนูเป็นไอติมปลอม
ให้ผมอุ้มไปปะ
ไอติมปลอม
อุ้มไปไหนคะ
บัง
อุ้มไปบอกคนอื่นว่าคุณคือของผม
ไอ้บังไอ้บังแม่งใจกระจอก
แบบว่ามีชีวิตหรือว่าไม่เอาแบบสลบนะ
มีชีวิตมีชีวิต
ทำไมกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลิซ่าเดินเองได้
นี่เหรอวะบาก้า NDR
ใช่
ใจโคตรกระจอกเลย สุดท้ายแล้วอีกาก็โดนหมีแดกอยู่ดีอะ
โอ้โห
หมีมันบินไม่ได้พี่
สดมา
ไม่ไหวแล้วว่ะสัตว์
แต่หนีเลยอย่างจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนชื่อเลยนะมัดเดลเหรอครับใช่ไหม
มาเดลมาเดลมาเดล
อะไรวะมาเดล
คนที่สวดอยู่เนี่ย
เฮ้ยมาเดล
ทอง
รู้จักเจมส์คาเมรอนป่ะครับ
ลิซ่าลืมบอกคุณบาก้าว่ามาเดลเป็นลูกของคุณเยาค่ะ
ใช่หนูเป็นลูกของป๊าป๊าเหยาเองฮะ
ใครคือเหยาอ่ะ
ไอ้บัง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 
รู้จักคนชื่อเจมส์คาเมรอนไหม
เจมส์คาเมรอน
อ๋อเหรอ
อุ้ยคุณปิ้ง
อ๋อเหรอไอ้เมื่อ
น่ารักชะมุดเลยเงือ
เมื่อมึงกด
หนูงั้นหนูฝากพี่ไว้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวคืนที่เดนดีกว่าครับ
แล้วตาหนูเป็นอะไรตาเป็นต้อเหรอ
ไม่
โหโดเนทแรงมาก
แรงมากตอนเด็กหนูโดนด่าว่ามีหนวดพอหนูไปโกนหนวดหนูก็โดนด่าตามเป็นต่อ
ไอ้บางไอ้บามันเอาว่ะเฮ้ย ไอ้เห็ด น้องมึงเปิดแล้วไอ้เหี้ย น้องมึงเปิดแล้วไอ้สัตว์กูบอกเลยมึงโดนแน่ ไอ้บาใจเย็นน้องบา
ไม่อันนี้เพื่อนครับพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยให้
คนไหนกูใส่ช่องละ
ให้อภัย50%ให้อภัย50%
ตัวไหน
50% เองเหรอ
50%ก่อน
50% เองเหรอ
ไม่มึงบอกเขายังไงบา
ร้อยหมึกมาต้องฝากบอก
ต้องบอกต้องรอหมึกเหรอ
ถูกคนชื่อหยองไม่อยู่
ไม่แต่เขาตะกี้เขาบอกว่าเขาลืมบอกไปนะว่าคนชื่อมาเดลเป็นลูกของเหยา
ไม่อย่างนี้มีเรื่องแล้วแหละเฮียบ้า
เชี่ยมีเรื่องแล้ว
ยาวเลยมีปืนยาวเลย
เชี่ยมีเรื่องแล้ว
ถูกปะล่ะมึงจะปล่อยเป็นอย่างนี้เหรอ
เชี่ยเขาได้กันจะมีลูกแล้ววะ เขามีลูกกันกี่คนวะ
มึงก็ไปถามเขาสิมาถามกูทำเฮียอะไรล่ะ
เชี่ยเดือด
มึงไปถามลูกเขาที่ลูกหัวทองทองอะไรนะ
เออน่าจะคนเดียวแหละ เดี๋ยวถ้าได้นะให้เลย2 คน ไอ้เหี้ย เอาให้เลย2 คน ไม่พอเบิ้ลให้3ด้วย
เป็นกูนะไอ้บา
อะไรนะพี่
2-1จริง 2-1 แล้ว
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเหรอ
ไม่ก็น้ำเงินคู่เลยไง
น้ำเงินคู่
อ้าวไอ้เหี้ยดำแก๊งเดียวน้ำเงินคู่เลยมึงไหว
โอ้ เอ้าแก๊งผู้หญิงเขาก็น้ำเงินเหรอ
ไม่ใช่นี่ไงแก๊งไอ้เหยาอ่ะแก๊งไอ้เหยากับ
อ๋อ
กับแก๊งที่มึงจะไปหาเรื่องแคปอ่ะ แต่แก๊งไอ้เหยาน่ากลัวนะกูบอกไว้ก่อนนะมีเด่นเงินเอ็มอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
โหอะไรวะน่ะ
ซื้อ300ขาย800มึงคิดว่าไง
ลงแล้ว
มันจะเข้า BC อ่ะมันกลับ BC
มึงไม่เข้าใจที่กูพูดตรงไหนเนี่ย
BC ดิดูดิ
เนี่ยดูดิ
เอ้ย1427ครับ
ใจมึงโคตรกระจอกเลยว่ะไอ้บาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เก่งแต่ normal ไอ้เหี้ย
ผมก็พูดไปงั้นแหละเฮฮาพี่
ไม่ได้เฮฮาโอ้โหมึง NTR แต่มึงใจกระจอกสัตว์เลยอ่ะ
ไม่ผมถึงผมจะอยู่แก๊งใหญ่แก๊งโตแต่ผมก็ไม่เคยแบบว่า อวดเบ่งพี่
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เออตัวอะไรวะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เปลี่ยนที่คุยกันดีกว่านี่คุยตรงนี้คุยตรงนี้
ฮะ มันคุยกับใครอ่ะ
สวัสดีครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เอาเหี้ยมึงไอ้สัตว์ กูก็นึกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนที่คุยดีกว่า
นี่คุยเลย
มึงมานี่มึงมานี่มานี่มานี่
คุยเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะรีแล้วนะเว้ยไอ้บ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
ทันคุยเลย
มีเรื่องจะบอกจะฝากบอกคนชื่อเหยาหน่อย บอกว่าลิซ่าคือผู้หญิงของผมอย่ามายุ่ง
ลิซ่าคืออ๋อหมายถึงว่าคนที่พี่เหยาคุยด้วยเหรอครับ
ใช่
ได้ครับเดี๋ยวผมไปบอกให้น่าจะเจอพี่เหยาอีกทีน่าประมาณหลังเที่ยงคืนนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมบอกให้
ครับผม บอกตามนี้เลยนะ
ผู้หญิงของบาก้าถูกไหม
ถูกอย่ามายุ่ง
โอเคครับโอเค
เหี้ยผู้หญิงฆ่าใครจะแตะวะ
ถูกครับพี่
กูว่าถ้าเกิดว่าไอ้เหี้ยบาร์ไม่ได้นี่จะกลายเป็นผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะ ไอ้เหี้ย โคตรทราบเลย
มึงเอ้ยพูดดิเอ็นอาร์มันเหมือนบีตอนนี้หรอก บีซีเขาเอาแล้ว
อะไรนะพี่
ขอความบอกไว้ก่อน
ไป
นะผมไปแล้วนะเจอกันไม่ลืมนะ
เจอกันเจอกัน
ไอ้คุณ หนูกำลังจะบินเลย
กำลังจะบินเลยงั้นเหรอ เบ้ เบ้รู้จักคนชื่อแพทไหมอ่ะ
โอ้ รู้
ฝากบอกด้วยนะว่าน่ารักโดนใจใช่เลยอ่ะ
โอเคเลย
โอเคเลย โอเคบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ก่อนไปขออีกสักที เอ๊ะ ขอลองเลยดวงเขาดี เฮ้ยเฮ้ยบาร์ประเทศลีแล้วนะเว้ย
โอเคเจอกันบ๊ายบายเว้ย
เดี๋ยวใครนะ
เอลี่ วาโล
เนี่ยอาเซอยากเล่นวาโล
เจอวาโลเลยกำลังกลับสภา
ได้เลยครับ